อืม อ้าวพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คนตัวใหญ่เดี๋ยวช่วยๆกัน
ใช้บอร์ดไหมพี่
ใช้ใช้
มืดด้วยไม่ได้เอาไฟฉายมา
โอ้ยพระเอกเราดีเลยเป็นไงบ้างตัวใหญ่มาก เดินได้ไหมเดินเดินไม่ไหวเดี๋ยว
มีแผลตรงไหนไหม
ไม่มีไม่มีครับเมาด้วยเดี๋ยวช่วยกันยกออกมา
อืม ใช้บอร์ดอะพี่ ลึกด้วย <laughs> คดีจิระแปดสิบอาสามสาม
วชิระแปดสิบห้าสามสาม
พร้อมกู้ภัยสามเสนสองศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหกวสิบซอยสามเสนยี่สิบแปดซอยย่อยองครักษ์สิบสาม
แปดซอยองครักษ์สาม
กรณีผู้บาดเจ็บตกจากที่สูงเปลี่ยน
ถ้าเข้ามาเจอรถผมเลย
วชิระแปดสิบห้าสามสามและผู้ใดเป็น
และกู้ภัยสามเสนสองศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหกเปลี่ยน
แล้วสิบห้าบาทเจ็บหนึ่งรายครับบาดเจ็บ
สาม วชิระแปดสิบห้าสามสามกู้ภัยสามเสนศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์ศูนย์หนึ่งวสิบที่เหตุผู้ได้รับบาดเจ็บพลัดตกที่สูง ภายในซอยสามเสนยี่สิบแปดองครักษ์ยี่สิบสามวแปดวศูนย์ศูนย์ยี่สิบสองห้าห้า
สามสามห้าสี่หกครับศูนย์แปดสี่ สามสามห้าสี่หกครับ
เอาอะไรบ้างพี่
เอาบอร์ดเบล
บอก
ตัวใหญ่ ไหนอะข้างใน
โอ้ย
ล็อกปะล็อกใช่ไหม
ล็อกอยู่พี่
วัดผู้ศูนย์ห้า
เข้าไปข้างในนู้นเลยเหรอ
ใช่พี่ลึกเลยอ่ะต้องเดินเข้าไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยถ้าเข้าทางนู้นน่ะมันเข้าได้
อ้าวเหรอ
เข้าทางตลาดเก่าอ่ะ
ตรง
มันจะมาโผล่อยู่ตรงนี้พอดี
ตรงตรงร้านแก๊สป่ะพี่
ฮะ
ตรงร้านแก๊สเหรอ
เคยไปให้สุด ไม่ไม่ไม่แต่มันก็ทางเดียวกันเนี่ยแหละมันมัน ไม่มันเข้ารถเข้าถึงตรงนู้น เข้าตรงนั้น
ยกยกมาแล้วก็ได้
เข้าไปดูก่อนเข้าไปดูก่อนพี่ เอาบอกเข้าไปเลย
ยังมีสิทธิ์ที่ไหนอะพี่
ไม่รู้เลยครับยังไม่ได้เช็คเลยครับ
หนูไม่ได้สายเดียวนี่นะตรงเนี้ย เจ็ดสายเจ็ดคนนะตรงนี้ที่หนูโทร
นี่นะครับ
ไหนครับคนไหน
เดินเดินเดินเข้าไปเลย
อันนี้มันจะรู้ไหนได้ป่ะ
เนี่ยถ้าพี่ออกเงี้ยง่ายกว่านะ
ง่ายกว่า ง่ายกว่า
ตรงนี้ออกง่ายกว่านะ
ทางนี้ค่ะออกง่ายกว่า
ถ้าพี่มันก็มันก็
แต่ว่าให้รถอ่ะมาจอดรอตรงนี้ได้
ถ้ารถออกตรงนี้มันจะง่ายกว่า
พอได้อยู่ครับพี่
ใครเป็นญาติคนเจ็บครับ
ครับ
อันนี้มีสิทธิ์รักษาที่ไหน
เจ็บให้ผมหน่อย
พี่มีบัตรประชาชนคนเจ็บไหม
พี่เมย์
เดี๋ยวขอเช็คสิทธิ์ก่อน
แต่แพ็คขึ้นก่อนเลย
เดี๋ยวพี่เมย์บัตรประชาชนอยู่ไหนโทษนะครับขอดูแผลก่อนนะ
ไทยทอยพี่ไทยทอย
พี่ถ้าเขาเจ็บคอไม่ต้องมาโยกหัวเขานะ
ครับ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 เขาก็อยากโตตลอด
ฮัลโหล
ที่มาจากฝั่งนี้ใช่
พี่มีบัตรประชาชนให้ผมไหม
ปกติเคยเข้ารักษา
เอาบัตรประชาชนให้ผมหน่อย
เข้าโรงพยาบาลไหน
อ่าชื่ออ่าจดได้เลยครับ
แต่ไม่เป็นไรเอาตรงนี้แหละผู้ชายอยู่หลายคนแช็คขึ้นบอร์ดก่อน
นิดอะไรนะนิชั่นนิชั่น นิธิพรสันแดง
ไม่ไม่ต้องการบัตรประชาชนครับเลขสิบสามหลัก
อยู่ไหนวะ
เพื่อจะส่งโรงพยาบาลวชิระครับอันนี้ผมประสานกับโรงพยาบาลอยู่
อ่า
เข้ามาทางนี้ถูกไหม
อยู่ที่ไหน
ทำไม
เข้าตรงนี้ได้
ใช่ใช่รถใหญ่อะ ไม่รู้อ่ะ
มีใครคน
ที่
ลงช่วยเลยลงช่วย
มีมีผ้าเจ็บเจ็บฝั่งไหนมีผ้าคลุม
ขึ้นไปดู
เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนแล้วก็พี่เขาหน่อยเดี๋ยวเอาขึ้นบอร์ดก่อน
อ่านอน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 ก่อนนอนก่อนนอนก่อนโอเคกอดเอาไว้กอดเอาไว้โอเคดีมาก เอานะ โทษนะโอเค อ่ะค่อยๆขยับขึ้นไป
เออเดินไหวไหม
โอเคครับ
เจ็บตรงไหนบ้างเนี่ย ก็พอเจ็บไหม เดี๋ยวหาผ้า ขาเยือดไปเลย แป๊บนึงนะครับ
ขอนึงนะพี่ขอหาบัตรประชาชนก่อนเขาเคยมีสิทธิ์รักษาโรงพยาบาลไหนบ้างครับ
อ่ามิชชั่นครับผม
มิชชั่นอยู่ตรงนี้นะ
นำเลย
มิชชั่นนำเลย
มิชชั่นดีกว่า
ไปมิชชั่นเลยครับ
อ่าแล้วไปตามโอเคพี่เดี๋ยวผมไปส่งมิชชั่นก็ได้ อ่าไม่ต้องแล้วครับพี่ผมเห็นเขาบอกว่าจะไปส่งวชิระต้องมีญาติไปด้วย ไม่เป็นไรครับพี่เขาเขาบอกว่าอาศัยอยู่
แล้วรถเข้ามาตรงนี้ได้ใช่ไหม เข้าตรงไหนอ่ะ
ริมคลองครับ
เข้าตรงนี้
ตรงไหนเอ่ย
เข้ามาอย่างนี้
เย็นนอนไว้นะ
แต่ถ้าจอดอยู่ตรงนี้ดีกว่า
อ๋อ
แล้วก็ ถามบอกข้างเขื่อน
ใบขับขี่พี่ใบขี่ได้ไหมครับ
ผู้หญิงใช่ไหมเอามานะเอาลงมาพี่แล้วญาติแต่งตัวเตรียมไปโรงพยาบาลด้วยเลยครับ
มีผ้าคลุมให้พี่เขาหน่อย
มีผ้าห่มไหมโทษโทษเอาผ้าห่มมาด้วย เออมา
ผ้าอะไรก็ได้ครับ
ไปพี่ผู้ชายหลายๆคนช่วยกัน
อันนี้ประสานวชิระใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวไป mission เลย
อ๋อ mission
พี่ได้
ครับมา
เดี๋ยวรอผัดก็ได้ครับเดี๋ยวรอผัดเปลี่ยน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยกพี่ก็จะอีก
ระวังหัวนะ
ทางนี้นะ
โรงพยาบาลมิชชั่น
พี่ผู้ชายเดี๋ยวช่วยไปผัดเปลี่ยนช่วยยกหน่อยพี่ของข้าวมันเดินไกล
เอาเหรอ โอ้โหแต่ละคนก็มันรู้ร่างมันใช่นะ
โหหนักอ่ะช่วย
ไกลอยู่พี่
ไกลอยู่นะพี่
เขาตกจากไหนอะพี่
คือเมื่อกี้
อ๋อ
ประมาณเมตรสองเมตรได้
แต่
เดินถ่าย
โอ้โห
อุ้ยดีใส่หมวก
โอ้
ระวังหัวนะระวังหัวเดินสองทาง
ระวังหัวนะครับ
ย่าครับแต่งตัวตามผมมาเลย
เราเราคลื่นโทรศัพท์ยังเอาเมาโทรโมยไหม
ดูสลิงเหรอโทรหาเมาแล้ว
ไม่เหมือนแกโทรมา
แล้วตกเลยมามาพี่ช่วยไปไปไปเพชรเพชรเพชรไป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 
คนทีละคนโอเคมามาตรงผมคนนึงมาตรงผมคนนึง
เทียบ
มาตรงผมคนนึงมาตรงผมคนนึง
ไปข้างหน้าไปเดินข้างหน้า
ไปก็ได้มาข้างหน้าคนนึง
ต้องเดินแถวตอน
ได้ได้กลางก็ได้อ่าตรงกลางก็ได้พี่
ที่สองศูนย์ศูนย์แปดสองศูนย์ศูนย์เจ็ดวันสี่เหตุตรงข้ามสุดา
เอาหัวเข้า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 เอาไปอึ้มไปได้ไปเลยไปได้ไปอันนี้พี่ปล่อยปล่อยปล่อยครับผมการ ยาขึ้นเลยครับยาขึ้นรถเลย
ขึ้นเลย
ให้ให้สภาพสมบูรณ์สุดอะ
ขึ้นก่อนเลย
ยาขึ้นรถหน่อยครับ
ไปขึ้นก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับกัน
ต้องมีญาติไปด้วยกับผมด้วย
ผมผมไปก่อนได้ไหม
ขึ้นมาก่อนเลยคนนึง
เดี๋ยวให้พี่ไปก็ได้
อ่าขึ้นมาเลย
ไปดูไป
ขับรถไปแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขับรถพี่ตามไปด้วย
ใช่ใช่ไงต้องขับรถตามเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขับรถตามอยู่แล้ว
ทะเลชิระแปดสิบห้าสามสาม
วชิระแปดสิบห้าสามสาม
เพิ่มเติมบาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งรายตกจากที่สูงประมาณหนึ่งเมตรช่วงนี้กู้ภัยสามเสนสองศูนย์ศูนย์หนึ่งให้การช่วยเหลือนำยี่สิบห้ารอพอมิชชั่นเปลี่ยน
ทราบบาดเจ็บหญิงหนึ่งรายตกจากความสูงประมาณหนึ่งเมตรเป็นสามเสนได้ส่งโรงพยาบาลมิชชั่น
ถอยเลย สองศูนย์ศูนย์หนึ่งเปลี่ยน
กู้ภัยสามเสนสองศูนย์ศูนย์หนึ่งช่วยเหลือนำส่งที่โรงพยาบาลมิชชั่นวแปดวศูนย์ศูนย์
ระวังเสานะระวังเสา หักเลยหักเลย
ยี่สิบสามศูนย์หก
นี่เขตสามเสนใช่ไหมพี่
ใช่
โอเค
มันเจ็บขยับตัวได้
อืม
มันยังลุกขึ้นบอร์ดเลยไม่เห็น
ได้
เดินได้เชื่อดิ
เมาเลย
เมา
อาการออก
เพราะดูตัวถ้าคนขยับตัวได้ยังไงก็ลุกได้
ครับ
แค่ไม่ลุกเอง
อ๋อ ผมผ่านมาพอดี คดีชิระแปดสิบห้าสามสาม
ชนะแปดสิบห้าสามสาม
คดีเพิ่มเติมพร้อมกำลังอาสาสมัครสามเสนเลิกวอสิบที่เกิดเหตุ วอสี่ร่วมอำนวยการจราจรนำทางเวลานี้เปลี่ยน
สามสี่ร่วมกับเส้นทางยี่สิบสามศูนย์เจ็ด
เฮ้ on board มาพี่
พี่กอดอกไว้ให้หน่อยเร็วพี่ผู้หญิงกอดอกกอดอกโอเค ตกจาก คือบ้านนะพี่
ชลีชิระแปดสิบอาสามสาม
มีอาการปวดประมาณหลังรับมาจาก รับมาจากเอ่อซอยสามสิบ
คู่ที่ไหนเปลี่ยน
ชิระแปดสิบอาสามสาม
วชิระแปดสิบห้าสามสาม
พร้อมกู้ภัยสามเสนสองศูนย์ศูนย์หนึ่งนำบาดเจ็บวสิบรอพอมิชชั่นเปลี่ยน
พร้อมกู้ภัยสามเสนสองศูนย์ศูนย์หนึ่งบาดเจ็บหญิงหนึ่งรายวันสิบโรงพยาบาลมิชชั่น ยี่สิบสามหนึ่งสี่
พี่กอดอกไว้กอดอกไว้กอดอกไว้ ตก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 จากขื่อบ้านประมาณสองเมตร
พี่มีแมสไหมให้เขาใส่แมสหน่อย
ไม่มีเลยบุญ ขอถ่ายรูปไปแบบขี่ไปแค่ไหนเมื่อกี้ถ่ายแม่งไม่ชัด
แป๊บนึง
วันละชามีปีแล้ว
มาแล้วพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก
ครับผม ครับผมครับผม
บาดเจ็บปีกเป็นชาลีอีกเป็น ปีกลงเทพตามปาเสด็จจะได้สิบเลิกหรือว่าบางคน ปลายทางยาเราประมาณหัวสิบสี่บาทแค่สิบสามยี่สิบสาม
ทะเลจิระแปดสิบอาสามสาม
ชนะแปดสิบห้าสามสาม
เพิ่มเติม ผู้รับบาดเจ็บแพทย์รับ ช่วงนี้เลิกวอสิบรอพอแจ้งวอสิบสี่เวลานี้เปลี่ยนวอแปดเดี๋ยวจัดส่งในระบบเป็น
กำลังโรสิบรอพอวชิระแปดห้าสามสามวัน